นะครับ ขอบคุณครับโอ้นะครับมีการออกร้านนะครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือแหกโค้งนะครับก็มีมีกะทิ นะครับมี ข้าวพะแนงไก่ นะครับก็ค่อนข้างคึกคักทีเดียว
ท่านที่มาข้างหลังนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านที่มอบของนะครับเรียนเชิญมาฝั่งนี้เลยนะครับมา
นะครับก็มีพี่น้องประชาชน นะครับก็เดินทางเข้ามาแสดงความยินดีกับ ท่านแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ค่อนข้างคึกคักทีเดียว นะครับ ร้านนี้ข้าวมันไก่มิดไนท์ขนมจีนเอ้าไอคนนี้นี่ไปที่ไหนก็เจอ ทำไมกินเยอะแท้
ฮะ
บ่ย่านจุกติ
เอาออก
เอาเอาเพื่อน
ทัพเดินด้วยท้อง
เอออันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนลุงนนท์เองนะครับอันนี้เป็นเพื่อนกัน เออกระเซ้าเย้าแย่กัน สมัยก่อนนี่ต่อยกันจนมึงตีกูฟันเก็บแขวกูหักนี่
อ๋อขอโทษเขาเก็บหลามโดนแล้ว
เออกูเจ็บใจแล้ว
เอาเก็บใจดิเออเก็บใจไม่ต้องเศร้าเลย
เออนะครับก็จะมีพี่น้องภาคประชาชนแล้วก็ ส่วนราชการ หลายหน่วยงานนะครับก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างคึกคักทีเดียว ร้านนี้นี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยเนาะ
ขายดีประเทศทิ้ง
อันนี้อันนี้อยู่กันไหนนี่
ตะโนดน้องระเวียงจ้ะ
อ๋ออยู่ถนนหนองระเวียง เขาเรียกผัดไทยโคราชเนาะเอ้าผัดหมี่โคราชนี่โอ้ว่าวผิดตัวนี่
จ้ะ
โอ้ โอ้น่านเห็นไหม
ดินดันเกวียน
โอ้น่านโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่คืออ่าขั้นตอนนะครับการทำนะครับก็มีอ่าแม่แม่นะครับก็เดินทางมาอ่าเขาเรียกว่าตั้ง อ่าอำนวยความสะดวกก็พี่น้องทหารพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาแสดงความยินดีกับ ท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ นะครับค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับ มีผู้ใหญ่นะครับจากส่วนราชการหลายภาคส่วนเหมือนกัน คึกคักพี่น้องคึกคักพอสมควร
อีกประมาณทั้งสิบนาทีนะครับท่านแม่ทัพภาคที่สองจะเดินเข้ามาบริเวณงานนะครับบริเวณงานตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนตามสบายนะครับก็คือท่านแม่ทัพภาคที่สองจะเข้าไปทักทายของแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะหรือตอนนี้ถ้าใครสะดวกก็สามารถบันทึกภาพกับผู้ชา หรือผู้ร่วมงานที่หน้าบ้านท่านได้นะครับทั้งบ้านท่านได้นะครับ
ไอ้กันไปไหน
ขอเรียนขออนุญาตเรียนชี้แจงตามระดับความ การมอบแสดงความยินดีนะครับจะมีหมายเลขที่ท่าน ที่ท่าน ลงรายชื่อไว้นะครับลงรายชื่อไว้ ลงรายชื่อไว้ระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้มีทั้งหมดเกือบหนึ่งร้อยหน่วยงานนะครับหนึ่งร้อยหน่วยงานหนึ่งร้อยหน่วยงานดังนั้นขอความ ขอความไม่สะดวกสำหรับทุกท่านนะครับแต่จุดประสงค์จริงๆก็คือ ทุกท่านจะมาร่วมแสดงความยินดีนะครับร่วมความยินดี หลังจากพิธีท่านแม่ทัพเดินมาเสร็จนะครับก็ ที่ทางหน้าบ้านของบ้านพักของแม่ทัพภาคที่สองนะครับพวกเราทั้งหมดนะครับพวกเราทั้งหมดที่จะมาร่วมแสดงความยินดีก็จะมาเข้าแถวทางหน้าหน้าบ้านเสร็จแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายสยามสิริมงคล นายสยามสิริมงคลท่านจะ เป็นผู้แทน หัวหน้าส่วนราชการ ในจังหวัดนครราชสีมาหรือผู้แทนทั้งหมด ในการกล่าวแสดงความยินดีนะครับ สุดท้ายก็คือ หลังจากท่านรับมอบสิ่งของ จะเป็นดอกไม้หรืออะไร ที่ท่านนำมาด้วยใจนะครับที่ด้วยใจจะเป็น อาหารขนมผลไม้ที่เป็นกระเช้าก็ เป็นเรียงระดับการมอบ ตามระดับไปนะครับในระหว่างนี้ก็รอท่านแม่ทัพที่สองเดินทางมานะครับรอท่านแม่ทัพที่สองเดินทางมาสักครู่นะครับสักครู่ สักครู่ประมาณทักสิบนาทีสิบนาทีนะครับตอนนี้มีอาหารเครื่องดื่ม ออยู่ทางด้านเต็นท์ทางด้านหน้านะครับเต็นท์ทางด้านหน้าก็ให้ทุกคนไปรับประทานอาหารได้ นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ กองทัพที่สองโดยท่าน พลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะครับ ก็ขอขอบคุณ ส่วนราชการ องค์การบริหารส่วน ส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานต่างๆที่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันที่มาร่วมแสดงความดีในวันนี้คือเป็นงานร่วมแสดงดีกับท่าน แม่ทัพที่สองเนื่องจากท่านได้รับ พระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นแม่ทัพที่สองได้ลงทะเบียนนะครับยังได้ลงทะเบียน นะครับก็ให้มาลงทะเบียนได้ที่ จุดลงทะเบียนเนื่องจากนะครับเนื่องจากมีคณะที่ร่วมแสดงความยินดีจำนวนมากนะครับประมาณร้อยกว่าคณะนะครับร้อยกว่าคณะครับผมจะก็จะขอเรียนให้ทุกท่านว่าให้เรียนตรงตรงจุดทะเบียนก่อนนะครับว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่ ตามกำหนดงานนะครับท่าน
ค่ะ
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับการ เดินทางมาแสดงความ ยินดีให้กับท่านแม่ทัพภาคที่สอง พลโท อดุลบุญธรรมเจริญนะครับที่ บ้านพัก รับรองของแม่ทัพภาคที่สองนะครับก็มี นายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็มีภาคประชาชนเข้ามาในพื้นที่เยอะมากนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ
ค่ะขออภัยด้วยนะคะสำหรับถ้าถ้าคิวไม่ตรงไม่ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะเนื่องจากวันนี้มี หลายๆ
ครับบรรยากาศนะครับ ที่หน้าบ้านพักรับรองของ ท่านแม่ทัพภาคที่สองบรรยากาศค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับมีพี่น้องประชาชนแล้วก็ส่วนราชการ ทั้งทหารทั้งตำรวจและส่วนราชการอื่นๆนะครับก็ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับ
ส่วนของท่านใดที่มอบของที่ระลึกเสร็จแล้วเรามีซุ้มอาหารอยู่ที่บริเวณด้านข้าง ของบ้านนะคะวันนี้เรามีหลากหลายซุ้มเลยค่ะแล้วก็มี โต๊ะเก้าอี้นะคะจัดไว้ให้ทุกท่านได้รับประทานอาหารเที่ยงกันด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะอยู่ด้านหลังของ บ้านนะคะอยู่จะ อยู่บริเวณด้านหลังแล้วก็มีด้านข้างด้วยนะคะเป็น เป็นล็อกดาวน์ด้านข้างก็มีนะคะ เรียนเชิญค่ะ เพื่อภาพที่สวยงาม ของพื้นที่ด้านหน้าด้วยนะ